หมัดหน้านำไปหมัดหน้านำไป หมัดยับยับแล้วจิ้มท้องขวาท้องหมัดซ้ายจับโป๊ะโป๊ะจิ้มขวาท้อง ปั๊บปั๊บเออ โอเว่ขวาเข้า ขวาเออโอเว่ขวาเข้าโป๊ะเออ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  ปั๊บเอออ่อยปั๊บลำตัว ปั๊บเออ ปั๊บเออมึงออกกูออกเออจังหวะเออฮุกซ้ายเข้า ตัดลำตัวซ้ายตัดลำตัวเละ เละซ้ายตัดลำตัวซ้ายตัดลำตัวก่อนแล้วโอเว่ขวา ซ้ายตัดลำตัวแล้วโอเว่ขวา เละซ้ายตัดลำตัวเละ เละซ้ายตัดตัดลำตัวซ้ายซ้ายตัดลำตัว เออซ้ายตัดลำตัวเละ เละตัดซ้ายตัดซ้ายลำตัวใต้ศอกซ้ายตัดใต้ศอก ซ้ายบอกให้ซ้ายไงซ้ายตัดลำตัวก่อนแล้วค่อยขวา ซ้ายตัดลำตัว ขวาหน่อยบอกให้ต่อยซ้ายต่อยขวา ซ้ายใต้ศอกไง ซ้าย ขวาอยู่แล้ว ซ้ายเละตัดซ้ายลำตัวใต้ศอกไง ขวาอยู่นั่นแหละ ไม่ต่อยซ้ายเลยบอกให้ตัดซ้ายไม่ตัดเลยอ่ะ ก็โดนดิ ลูกแก้มันมีอ่ะต่อยขวาอยู่แล้ว ตัดซ้ายลำตัว ไม่ตัดซ้ายลำตัวว่าใต้ศอกต่อยแต่ขวาน่ะมันเขาเขารู้ดิ บอกให้ตัดซ้ายก่อน ไม่ตัดซ้ายลำตัววะ เออ ตัดซ้ายลำตัวตัดลำตัว ตัดซ้ายลำตัว เออแล้วขึ้นบน ตัดซ้ายแล้วโอเคขวาตัดซ้ายก่อน ตัดซ้ายเข้า ตัดใต้ศอกตัดใต้ศอกตัดใต้ศอก ตัดใต้ศอก ตัดใต้ศอก เละตัดใต้ศอกเละตัดใต้ศอก ตัดใต้ศอก ตัดซ้ายใต้ศอก เป็นชุด ตัดลำตัวเละตัดลำตัวดันด้วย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 เละดันด้วยอะไรไหลดันด้วย เละไหลดันด้วยดิ ไหลดันด้วยเละดันด้วยดิเขาดันเราดัน ดันดิดันดัน กดแขนไว้กดแขนไว้ กัดแขนดิแขน ตัดลำตัว ไม่ออกอ่ะตัดซ้ายลำตัวดิตัดซ้ายดิ ตัดซ้ายตัดซ้ายดิ